เอาละครับก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม SeaSonTH Studio กันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ครับเราจะพาไปดู 10 เกมแท้เกมฟรีน่าเล่นนะที่อยากจะให้เข้าไปลองมันกันดูสักครั้งในปีนี้ครับซึ่งแต่ละเกมครับก็ไม่ได้เป็นเกมใหม่อะไรมากมายนะแต่รับประกันว่ามันถึงใจอย่างแน่นอนและก็มีหลากหลายสไตล์ที่หยิบยกกันมาด้วยครับให้พิจารณาเลือกเล่นกันดูนะส่วนจะมีเกมอะไรครับที่น่าสนใจกันบ้างนั้นก่อนจะไปดูเนี่ยขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ SeaSonTH Studio กันด้วยนะครับ มาเปิดกันที่เกมแรกกันก่อนเลยครับกับเกม Conqueror's Blade เกม Action MMO ครับที่จะพาเราเข้าไปนำทัพนะจับศึกในสนามรบขนาดใหญ่ครับตัวเกมเน้นบริการ PVP ครับกับกองทัพผู้เล่นคนอื่นและก็จะมีการออกผจญภัยในรูปแบบ Open World อีกด้วยจุดเด่นเลยครับอยู่ที่การทำสงครามของเกมนี้แหละครับที่จัดว่ายิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากให้อารมณ์เหมือนกับว่ากำลังทำสงครามกันแบบจริงๆจังๆยังไงอย่างนั้นเลยนะเพราะว่าเขาเนี่ยรวมเอาเหล่าทัพกว่า30กองทัพครับเข้ามาห้ำหั่นต่อสู้กันใน1แมตช์เลยรวมทหารแล้วเนี่ยก็มีมากกว่า 1,000 ชีวิตกันเลยทีเดียวครับทางด้านของอาวุธเนี่ยก็ไม่น้อยหน้านะมีมากกว่า10ประเภท10แบบขึ้นไปครับให้เราเลือกใช้กันซึ่งนอกจากฝีมือของคนเล่นเองแล้วการควบคุมการจัดแนวรบต่างๆครับจัดกองทัพของเราเนี่ยก็ยังเป็นจุดเด่นภายในเกมนี้ด้วยบอกเลยว่าคอเกมที่เป็นแนวสงครามครับหรือชอบเกมแนววางแผนการรบเนี่ยห้ามพลาดเกมนี้จริงๆเปิดฟรีและก็มีภาษาไทยกันด้วยไม่ต้องแปลกันให้เมื่อยครับเอาไปลองเล่นกันดูไม่ผิดหวังครับ เกมต่อไป Phantasy Star Online 2 New Genesis นี่คือเกม MMORPG ครับที่การันตีงานคุณภาพกราฟิกแบบสวยงามล้ำยุคและจะเป็นสไตล์อนิเมะญี่ปุ่นโดยตัวเกมนั้นจะเป็นผสมความเป็นไซไฟเข้ามาด้วยนะครับตัวเกมเน้นระบบการต่อสู้แบบแอคชั่นให้เราสามารถกดคอมโบกันได้แบบรัวๆเลยมาพร้อมกับการผจญภัยในรูปแบบ Open World กันอีกด้วยครับ map เนี่ยอย่างกว้างเลยครับ detail การเล่นต้องบอกเลยว่าระบบเขาเยอะจริงๆครับคนเล่นเนี่ยอาจต้องมีเวลาและก็ศึกษาการเล่นอยู่พอสมควรกันเลยนะโดยรวมครับงานดีแน่นอนนะถ้าชอบภาพสไตล์อนิเมะแบบนี้ครับบอกไว้ก่อนเกมนี้ครับใครอยากเล่นพื้นที่ในเครื่องเนี่ยต้องเยอะนิดนึงครับเพราะว่าตัวเกมเขาค่อนข้างหนักเครื่องแล้วกินสเปคพอสมควรกันเลยทีเดียวใครสนใจครับเปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆลองดูกันก่อนได้เลยครับ จัดมากันต่อครับกับเกม Eternal Return Black Survival เกม Battle Royale ต่อสู้ห้ำหั่นกันครับเพื่อเอาชีวิตรอดที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีครับเกมนี้นะบอกได้เลยว่าเขาจัดเต็ม detail ต่างๆมาครบถ้วน ทั้งงานภาพและระบบการเล่น ลักษณะการเล่นของเขาเนี่ยคือจะมีความผสมเป็นเกม MOBA เข้าไปด้วยครับใครที่อยากได้เกมแบบ Battle Royale นะแต่เบื่อการโดดร่มถือปืนเล็งยิงหัวอะไรพวกนี้ครับลองมาดูคลิปนี้กันได้เพราะว่าเราจะได้ตี creep ฟาร์มมอนเก็บเวลครับสู้กันแบบด้วย skill และก็ชั้นเชิงสูงมากๆมีการฟาร์มของตามหา item craft อาวุธกันได้ด้วยค่อนข้างครบเครื่องในเรื่องการเอาชีวิตรอดจริงๆครับส่วนงานภาพเนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เขาใส่ใจกันมากๆเลยนะกราฟิกมีความเป็นอนิเมะค่อนข้างสูงแต่ว่าลายเส้นต่างๆนั้นดูสวยงามดีจริงๆครับถ้าว่าชอบเกมแนวนี้นะถือว่าไม่ควรพลาดครับสำหรับสาย Survival มาดูกันต่อกับเกม Fishing Planet เกมตกปลาสายชิลครับดูธรรมชาติกันแบบเพลินๆต้องลองนึกถึงเกมนี้กันดูเลยนี่คือเกมแนว Simulation ครับจำลองการแข่งขันตกปลานั่นเองที่เล่นกันได้ทั้งวันแบบไม่มีเบื่อครับโดยโหมดการเล่นที่เขานำมาครับก็มีการแข่งขันในรูปแบบต่างๆทั้งการตกปลากันแบบชิลๆครับเพื่อรับของรางวัลหรือจะเป็นการแข่งขันร่วมมือกับคนอื่นก็สามารถทำได้จุดเด่นที่ทำออกมานั้นกินขาดกว่าหลายๆเกมครับคืองานภาพกราฟิกบรรยากาศและก็เสียง sound ประกอบครับที่เขาใส่ใจลง detail กันมาเต็มๆสวยจริงสมจริงครับให้อารมณ์เหมือนว่าเรากำลังนั่งตกปลาอยู่ริมน้ำกันเลยนะส่วนอุปกรณ์ตกปลาพวกนี้ครับคันเบ็ดเหยื่อเขาก็ถอดแบบมาจากของจริงกันเพียบครับไม่รู้ว่าจะสมจริงไปเบอร์ไหนนะเอาเป็นว่าครับไม่อวยกันเยอะไปกว่านี้แล้วสนใจลองคลิกลิงก์แล้วก็ไปเล่นกันดูได้เลยครับ เกมถัดมา Blood of Steel นี่คือเกมแอคชั่นผสม MOBA ครับที่จะเป็นการทำสงครามยุคกลางครับให้เราเนี่ยควบคุมเหล่าฮีโร่บวกกับสั่งงานกองทัพครับเข้าไปหวดกันในสนามรบเกมนี้เป็นมุมมองบุคคลที่3นะแล้วก็จะมีพวกฮีโร่ดังๆในประวัติศาสตร์ครับมาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นของกวนอูลีโอไนดัสซีซ่าอะไรพวกนี้นะขนกันมาเป็นกองทัพครับทั้งฝั่งของสามก๊กสปาร์ตันโรมันก็รบกันแบบเดือดๆเลยซึ่ง gameplay ของเขาเนี่ยถือว่าเด็ดพอตัวครับรวมไปถึงงานภาพกราฟิกเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆเร้าใจครับให้อารมณ์การรบแบบตะลุมบอนยังไงอย่างนั้นกันเลยทีเดียวใครอยากสัมผัสการรบสไตล์ MOBA แบบนี้ครับหวดกันแบบเป็นกองทัพแนะนำไปลองเกมนี้ครับ เรามาดูกันต่อครับกับเกม Soulworker เกมแอคชั่น MMORPG ครับที่มีรูปแบบการเล่นที่ไม่เหมือนใครครับมาพร้อมกับระบบการต่อสู้และก็กราฟิกที่เป็นอนิเมะเกมนี้ครับเปิดมาหลายปีแล้วแต่ว่าก็ยังคงน่าเล่นกันอยู่รูปแบบหลักๆเลยครับเป็นแนวแอคชั่นต่อสู้กับเหล่า monster ครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการกด combo มันๆภายในเกมนี้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาตัวละครมีให้เลือกหลากหลายสายอาชีพครับปรับแต่งหน้าตาไปมากันได้จะสวยจะหล่อเท่แค่ไหนก็ตามสบายครับตัวเกมรองรับการเล่นแบบ PVP ด้วยและก็มี dungeon ให้ผจญภัยมากมายแน่นอนว่า dungeon แต่ละอันนั้นจะมีบอสครับมี monster ให้ท้าทายกันเพียบถ้าหากว่าชอบเกมสไตล์อนิเมะภาพสวยๆครับเกมนี้ต้องลองพิจารณากันดูครับ จัดมากันต่อครับกับเกม Toram Online เกม 3D MMORPG ครับเก็บ level up skill บวกกับความแอคชั่นลุยแหลกนะจุดเด่นของเขาเนี่ยคือระบบสายอาชีพนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้ทุกเมื่อเพราะว่าอาชีพนั้นจะเปลี่ยนไปตามอาวุธที่เลือกใช้ครับอีกอย่างหนึ่งจะมีเนื้อเรื่องพวกนี้นะครับที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเกมเขารวมไปถึง costume แฟชั่นต่างๆครับปรับแต่งกันได้เพียบเลยสามารถใส่ costume จากอนิเมะเรื่องอื่นตรงนี้ผมว่าเจ๋งโคตรๆครับส่วนงานภาพกราฟิกของเขาไปแนวคลาสสิกครับอาจไม่ได้เวอร์วังอลังการนะจะมีกลิ่นอายความน่ารักผสมกันมาอยู่ด้วยครับก็ตามภาพที่เห็นนี้กันเลยนะแต่เห็นภาพแบบนี้ครับต้องบอกเลยว่าระบบเกมเขาค่อนข้างดีมากๆเลยนะเอาเป็นว่าใครที่ชอบเกมเก็บเวลครับหาเกมดีๆเนี่ยเกมนี้แนะนำครับ ถัดมาเป็นเกม Halo Infinite เกม FPS ระดับ Triple A ครับที่เปิดให้เล่นฟรีในโหมดของ Multiplayer Online ครับให้เกมเมอร์เนี่ยได้เข้าไปสาดกระสุนยิงแหลกแจกกระสุนกันไปครับด้วยอาวุธปืนเท่ๆล้ำๆมันภายในเกมนี้มีโหมดการเล่นให้เลือกมากมายครับใครที่ชอบสไตล์ไหนโหมดไหนก็เลือกตามความต้องการกันได้เลยส่วนสเกลของแผนที่นั้นสำหรับเกมนี้คือไม่เล็กเลยนะและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปด้วยครับวิ่งระดับกลางๆนะพอดีพอดีลงตัวมากๆครับทางด้านการปรับแต่งเนี่ยเน้นไปที่การเพิ่มเติมความสวยหล่อเท่านั้นครับเกราะต่างๆเนี่ย mix and match สีสันได้ตามความชอบกราฟิกก็อย่างที่เห็นนะค่อนข้างสวยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันและตัวเกมนี้ก็กินสเปคกลางๆเท่านั้นครับยังไงคอเกม shooting FPS เนี่ยไปลองกันดูแล้วกันครับ จัดมากันต่อครับกับเกม Rogue Company เกมมุมมอง Third Person Shooter ครับหรือมุมยิงบุคคลที่ 3 นั่นเองโดยเราจะได้รับบทเป็นทหารรับจ้างครับแบ่งทีมแบบ 4v4 ซึ่งก็ต้องอาศัยทั้งทักษะการวางตำแหน่งครับและความสามัคคีในการเอาชนะคู่ต่อสู้ส่วนระบบ gameplay แต่ละทีมนั้นจะสลับการบุกและก็ป้องกันในแต่ละรอบครับซึ่งการเล่นเน้นความแม่นยำการเล็งบวกกับทักษะฝีมือของคนเล่นเป็นหลักครับแถมยังสามารถใช้งานอาวุธล้ำๆทั้งหลายครับเพื่อเป็นตัวช่วยในการพลิกสถานการณ์ครับข่าวดีตอนนี้ทุกเกมซุ่มทำเวอร์ชันมือถือกันอยู่นะสำหรับใครที่กำลังมองหาเกมเล่นกับเพื่อนเนี่ยยิงแหลกไม่หนักเครื่องครับแนะนำไปลองเกมนี้ได้เลยครับ มาดูกันต่อกับเกม Summoner War Chronicle เปิดให้เล่นกันแบบฟรีๆนะสำหรับเกมในจักรวาลของ Summoner War ครับที่ในครั้งนี้จะมาในแนว MMORPG ที่หลายคนนั้นชอบนั่นเองครับระบบต่างๆจัดกันมาครบเลยทั้ง dungeon ครับระบบ life skill ปลูกผักตกปลาผจญภัยในโลก Open World ครับรวมไปถึงมีระบบของธาตุแพ้ทางต่างๆที่เป็นจุดเด่นหลักในภาคเวอร์ชันนี้กันด้วยนอกจากนี้ตัวเกมยังสามารถ cross play ระหว่าง PC แล้วก็มือถือกันได้ด้วยนะใครมีมือถือก็สามารถใช้ ID เดียวกันได้เลยส่วนคนไหนครับอยากจะได้จอใหญ่ๆนะเล่นในคอมเนี่ยฟาร์มกันได้ยาวๆเครื่องไม่ร้อนดีครับถ้าหากว่าภาพเป็นไงนะบอกได้เลยว่าพี่เขาจัดเต็มเป็นสไตล์อนิเมะงานนั้นโคตรจะดีใครที่ชอบเกมเก็บเวล MMO ครับตัวนี้ถือว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยครับหลายๆเกมเนี่ยบางคนเชื่อว่าน่าจะเคยเห็นผ่านตาหรือบางคนเคยเล่นกันมาแล้วบ้างละแต่ประสบการณ์ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เล่าให้กันฟังหน่อยนะส่วนคนไหนยังไม่เคยเล่นครับวาร์ปทั้งหมดอยู่ใต้คลิปนี้กดลองมาดูกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสวัสดีครับ